ภาเวนะสัพพสังฆัง เวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทิพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ขอท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้มีความเจริญ ในธรรมะของพระพุทธเจ้า คิดและหวังสิ่งใด ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จงสมความปรารถนาทุกประการเทอญ อาหารข้าวหวานแบ่งกันเป็นยา มนต์พระพี่เลี้ยงพาไปพัก เดี๋ยวเที่ยงครึ่งลงพร้อมกัน ตอนนี้ญาติโยมมาทานข้าวรอเวลา เดี๋ยวพระลงมา สวดแจง พระ สงฆ์ทรงสมณศักดิ์เดินทางมาเทศสามธรรมาสไม่รู้มาหรือยังเจ้าภาพคอยดูต้อนรับด้วยหาน้ำมาท่าถวาย
ค่ะกราบเรียนเชิญคณะญาติธรรมทุกท่านนะคะรับประทานอาหารด้วยกันนะคะเป็นลูกศิษย์ พระก็ขอเรียนเชิญค่ะหรือว่าท่านใดจะทานที่โรงครัวนะคะก็กราบเรียนเชิญค่ะ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเรามาร่วมกันน้อมรับฟังพระธรรมเทศนานะคะเทศสามธรรมาสน์โดยคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สาม รูปค่ะที่ท่านเมตตานะคะมาเทศสามธรรมาสน์ในครั้งนี้ค่ะซึ่งได้รับความกรุณาจาก พระราชธรรมวาทีจากวัดประยูรวงศาวาสกรุงเทพมหานครพระครูปลัดสุวัฒนบัณฑิตวัดประยูรวงศาวาสกรุงเทพมหานครและท่านพระครูสิริธรรมภานจากวัดระหารจังหวัดนนทบุรีค่ะที่จะมาเทศสามธรรมาสน์เพื่อแจกแจงข้อธรรมให้เราได้รับทราบนะคะแล้วก็เป็นเหตุปัจจัยให้เราได้สติปัญญาในทางธรรมค่ะซึ่ง ในการเทศสามธรรมาสน์นั้นนะคะเป็นพิธีที่จะมีในงานศพหรือว่างานฌาปนกิจของท่านผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะเพราะว่าจะต้อง ใช้คณะสงฆ์นะคะจะต้องมีคณะสงฆ์จำนวนมากรูปนะคะนอกจากการเทศธรรมาสน์นะคะเทศแจงนะคะเทศสามธรรมาสน์ซึ่งมี คณะสงฆ์สามรูปแล้วนะคะก็ยังมีคณะสงฆ์ที่จะต้องสวดแจงอีกจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งก็แล้วแต่ว่าเจ้าภาพนั้นจะนิมนต์มากี่รูปนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะในการเทศสามธรรมาสน์หรือว่าเทศแจงนั้นนะคะก็จะมีสามธรรมาสน์ด้วยกันดังที่กล่าวเรียนไปแล้วนะคะในวันนี้ได้รับความเมตตาจาก
เรียบร้อย คุณขนมจีน ข้น ข้นข้นข้นมาก เนื้อที่มันใส่
พระราชธรรมวาทีจากวัดประยูรวงศาวาสกรุงเทพมหานครพระครูปลัดสุวัฒนบัณฑิตจากวัดประยูรวงศาวาสกรุงเทพมหานครและพระครูสิริธรรมภานจากวัดระหารจังหวัดนนทบุรีค่ะเมตตามาเทศสามธรรมาสน์ปุจฉาวิสัชนาเรื่องเกี่ยวกับพระธรรมพระวินัยนะคะพระ
วันนี้รู้สึกพระเป็นอาหารอย่างเดียว นะ เอาเถอะผมเรียบร้อยแล้ว ก็ที่โอ้ย เออวงไหนก็ได้
สุตตันตปิฎกค่ะซึ่งวันนี้ท่านก็จะมาเทศสามธรรมาสน์ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการเทศแจงจำนวน ยี่สิบห้า รูปด้วยกันนะคะคณะสงฆ์ ยี่สิบห้า รูปค่ะจะมาเทศแจงในความหมายของการเทศแจงนะคะก็คือการขยายความนะคะใช้เรียกการเทศ
ก็เอ่อ อ่า ใช่ใช่ เดี๋ยวคุณเลือกเอาตามอัธยาศัยเลยมันมีเทศสามธรรมาสนะ
สังคายนาหรือว่าเทศสอบทานพระธรรมวินัยนะคะโดยเฉพาะในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งค่ะนิยมเรียกการเทศในลักษณะนี้ว่าเทศแจงค่ะดังนั้นการเทศแจงนะคะถือก็คือการ
ได้ได้ ช่างภาพอยู่ไหนก็ได้ เพราะคุณไม่ได้ทำเพื่อใคร คุณทำเพื่อคน ไม่งั้นเขาจะบอกพี่เข้าไปเลย
เทศเรื่องการทำสังคายนาครั้งแรกในพระพุทธศาสนานะคะเนื้อหาของการเทศแจงนั้นก็คือจะเป็นการขยายข้อความข้อธรรมะนะคะ
แต่เราก็ไม่อยากให้ยิ่งพระเยอะยิ่งอยู่ห่างง่าย เราก็ซูมมา อยู่ไกลใกล้ใกล้ แน่เกีย จะถามว่า มันซูมได้อุ้ยมันบังโม่งของเราเรานึกถึงเรา
ข้อวินัยในพระ ธรรมปิฎกนะคะหรือ
นั่งอยู่นกน้อยไม่มีไม่มี
โดยถอดย่อๆให้เป็นปริยาบุญนะคะซึ่งก็จะเป็นพิธีที่นิยมกันเทศในงานศพของท่านผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่จะได้รักษาพระธรรมวินัยนะคะไว้ในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นการเลียนแบบการทำสังคายนาครั้งแรกเป็นผลทำให้พระพุทธศาสนานั้นสืบทอดยาวนานค่ะ
หนังสือแจกออกตายตัว แล้วก็คือคุณ แจก พวกเราก็เด็กรุ่นหลัง หมดพวกนี้ไปจะทำ
ส่วนการสวดแจงนะคะก็คือการสวดสาธยาย
ไอ้ตัวหมูมันจะเอาไป มันจะเอาไปแล้วแจก
พระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรมค่ะโดยย่นย่อนะคะซึ่งก็แล้วแต่ว่าเจ้าภาพจะ
แล้วแจกคนอื่นก็ศรัทธาหมดเลย ตรงจุดนี้
ประโยชน์
นิมนต์คณะสงฆ์ในการสวดแจงเท่าไหร่นะคะซึ่งใน
อืม ไม่ใช่ง่าย
ครั้งนี้นะคะก็นิมนต์จำนวน ยี่สิบห้ารูปด้วยกันนะคะที่จะมาสวดแจง
จำได้ไหมที่เมื่อตอนนั้นมีหมูอยู่ใต้รถเข้าไม่ได้
ๆเออ
ในการสวดแจงนั้นนะคะโดยปกติแล้วก็จะเป็นการ
สายเย็นเลย นี่ ป้าป้าสวงแกก็บอกว่ามันเข้าอีกแล้ว
สวดทางด้าน
ไอ้กล้วยไก่ตัวเนี้ย
เออ
ปรากฏว่าพี่มาบอก
นมัสการนะคะบทนมัสการก็คือนโมสามจบการสวดบาลีพระวินัยปิฎกการสวด
พี่ มันหนี ตัวผู้ มันจะมานั่นไง
อ๋อ
บาลีพระสุตตันตปิฎกและการสวดบาลี
ตัวผู้ชนปี้เลย
แล้วทีนี้เนี่ย
พระอภิธรรมปิฎกค่ะ
เขาบอกเลยว่า
ดังนั้นวันนี้นะคะเราจะ
เป็นหมูตัวเล็ก ก็โดน
ได้มีโอกาสน้อมรับฟังธรรมะการ
ท้องอ่ะ
โดนแล้วแม่งปี้
เทศแจงนะคะแล้วก็การสวดแจง
เออตัวผู้อ่ะ มันก็จะ
อ้าว
ด้วยกันในช่วงเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณ
ทำไมจะไปสนใจมัน สัตว์มันมีแต่สัญชาตญาณ
จำไม่ได้ไม่เห็น
บัวชัยสิงหสาคเรศผู้วายชนนะคะและเราก็ยัง
เออ
แต่มันฉลาดเราก็เลย
ได้รับข้อธรรมะ
แสดงว่าตัวผู้มันฉลาด
จากการ รับฟังเทศแจงสารธรรมะและการสวดแจงจากคณะสงฆ์อีกด้วยค่ะ
มันฉลาดที่มันได้มาอยู่ที่นี่มันเป็นราชา ราชาของราชา
ตัวตัวเมีย
จากนั้นเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะคะก็จะเข้าสู่ช่วงพิธี
สองสาม พี่ชายตัว
พระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษค่ะซึ่ง
ไปขอลูกสาวให้เลยไปขอลูกสะใภ้ให้ลูกชาย
เมื่อ พิธีการนั้นมาถึงนะคะ
ก็ไม่เห็นตอนเรียนนะไม่เห็นผู้หญิงอยู่ผู้หญิง
หลังจากที่มีการทอดผ้าบังสุกุลเรียบร้อยแล้วนะคะและก็เข้าสู่ช่วง
ใช่แล้วบอกว่า เลิกไปไปตามกรรม
ของพิธ
มันบอกหากรรีมก็ช่างมัน
พระราชทานเพลิงศพกรณี
เราเป็นแม่งก็
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าที่จะ
พิเศษนั้นนะคะเมื่อไฟพระราชทานมาถึงก็จะขอให้คณะผู้ร่วมงานทุกท่านนะคะได้
มองแต่หน้า
เราพูดง่ายๆ
นั่งสงบนิ่งอยู่
ถ้าเมียผมมีชู้ยอมรับได้ป่ะ
ในบริเวณพิธีนะคะส่วนคณะผู้ต้อนรับนั้นก็จะออกไปยืนเรียงแถวสองแถวหันหน้าเข้าหากันนะคะ
ไม่ได้ แล้วมึงจะเชื่อเหรอว่ามึงอยู่ไปจนถึงมึงจะไม่จะไม่ โอ้มึงคิดแค่นั้นก็
จากตั้งแต่บริเวณเต็นท์ไปถึงบริเวณเมรุนะคะจากนั้นคณะผู้ที่เชิญไฟ
อยู่ด้วยกันร้อย ยี่สิบชั่วโมงก็มีเบื่อกันอยู่
ถ้าคนเข้าใจมันก็ไม่ต้องไปหาอะไร
พระราชทานนะคะก็จะเดินผ่าน
ไอ้คนไม่เข้าใจก็หามาแต่เรื่องเมีย
แถวที่ออกยืนต้อนรับทั้งสองแถวนะคะก็จะทำความเคารพโดยโค้งคำนับนะคะทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงค่ะเมื่อขบวนเชิญหีบเพลิง
แล้วก็เกิดความข้ามภพข้ามชาติ หาข้าวสึก อยู่ไปจนตายหาแล้วสึก
ไปวางไว้นะคะบนโต๊ะหมู่ที่จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นก็จะเดินลงมาแล้วก็ทำความเคารพประธานและก็นั่งที่เรียบร้อยค่ะจาก
เอามากินก่อนสิ เอาเลย
เนี่ยทานมาเนี่ย
นั้นนะคะ อนุศาสนาจารย์ท่านก็จะเข้าสู่ในช่วงพิธีของการ
มาแล้วก็มาชิมอันนี้ อร่อย หายยัง อ๋ออย่างนั้นสบาย
อ่านหมายรับสั่งนะคะซึ่งในครั้งนี้ก็คือผู้
ไม่ต้องกังวล
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะที่